มังกรได้ใช้ไหมไอ้น้องโอ้โห 6,000 คำเตือนการพนันเป็นสิ่งไม่ดีขอให้รับชมเพื่อความบันเทิงเด็กน้อยอายุไม่ถึง18ปีควรได้รับคำแนะนำพี่เตือนแล้วนะเดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือนไปอ่ะสวัสดีทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่องตบเว็บแตกอยู่ผมตบเว็บครับ คนเดิมเพิ่มเติมเดี๋ยวบอกอ้าว ก็วันนี้อยู่กับหน้าเกม Dragon Head แล้วกันนะครับเป็นเกมที่คนแนะนำมา เขาบอกว่าชื่อเกมแม่มังกรเพราะว่าเขาเล่นแล้วไม่ค่อยแตกเขาเล่นมาเขาบอกว่าเล่นมา10ครั้งไม่แตกเลยใช่เหรอวะมีเกมไหนที่เล่นแล้วไม่แตก10ครั้งเลยเป็นไปได้เหรอ ก็เลยเตรียมงบมาสัก 30,000 แล้วกันวันนี้ทำให้ดูว่าแตกไม่แตกก็มาดูกัน ก่อนไปเล่นเกมกันอย่าลืมกด Subscribe กดถูกใจนะครับแล้วก็กดติดตามลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างคลิปนะว่าพูดคุยกันแนะนำเกมผมว่าผมเล่นเกมอะไรนู่นนี่นั่นยังไงก็บอกแล้วกันครับมีสูตรอะไรก็มาให้คนดูดูพร้อมกันแล้วก็มีข่าวหนึ่งช่วงนี้มีบอลยูโรแล้วผมเห็นว่ามีเว็บแจกเยอะมากเลยช่วงนี้มีทั้งทองมีทั้งโทรศัพท์มีทั้งเงินอะไรเงี้ยใครอยากรู้เว็บไหนแจกเว็บไหนดีก็ทักมาหาผมส่วนตัวแล้วกันเดี๋ยวผมจะบอกให้นะจ๊ะ ก็ไปลุยกันมีงบ 30,000 วันนี้ก็ เบ็ดสัก เลือกได้ไหมอ๋อได้120แล้วกัน ผมว่ากำลังดีเริ่มที่120ไป เปิดเทอร์โบไว้ด้วยไป สวยดอกแรกก็โดนเลย ฮึบ เกมนี้รู้สึกว่าจะฮิตไปเรื่อยจะเห็นข้างบนไหมมี10อะไรเงี้ยจนกว่าเต็มแล้วก็เนี่ยอย่างนี้เต็มแล้วเดี๋ยวจะมีมังกรมาช่วยนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าการเข้ามังกรตัวแม่เนี่ยมันยากไหม แต่ก็น่ายากนะถ้าเขาบอกว่ามันเข้ายากขนาดนั้นเอ๊ะนี่เนี่ยผมไปแล้วมั้ยเนี่ยไปขั้นแล้ววะ ยากจริงเหรอวะ แต่อย่างว่าครับเกมไหนว่ายากเจอผมเข้าไปก็เรียบร้อย ก็พี่มันเก่งอะน้อง นี่ไง เฮ้ยเข้าไปแล้วอีก2โอ้ขาดไว้ทำเพื่อ เข้าสักรอบนี่น่าจะพอ ไปไหม ต้องมังกรขวาวะ สวย ไปต่อไหม ไปต่อไม่ได้ เกมนี้เป็นเกมนานแล้วนะผมว่าเป็นเกมแรกๆของ PG เขาเลยแหละผมว่าผมเห็นดูนานแล้ว แต่ว่าก็ไม่ค่อยได้เล่นเหมือนกันครับ เพราะว่ารู้สึกว่าผมชอบเกมซื้อ free spin มากกว่ามันทันใจกว่า เมื่อก่อนก็ยังว่าครับมันไม่ค่อยมีเกมซื้อ free spin นะ เหมือนจะมาดีอยู่นะฮิตบ่อยอยู่นะครับยังไม่คือทุนยังไม่ลดแต่ผมว่า สังเกตง่ายๆคนเล่นไปเรื่อยแล้วทุนยังไม่ลดนี่ผมว่ามันน่าจะได้มีกำไรปะ เนี่ยทักไม่ได้สัตว์ทักแล้วไม่โดนเลยอ่ะโหเลยจะเชื่อ สงสัยต้องเพิ่มเบ็ดตู้แล้วมั้งผมว่าเนี่ย ดูแล้วมันจะดื้อมันจะแข่งขันเกินไป ดื้อกับพี่เหรอน้องมันกล้าดื้อกับพี่เหรอครับ นี่น้องอะดื้อกับพี่ ยังไงจะได้ไปต่อไหมมังกรตัวที่2จะมาไหม ไม่มาวะดูจากทรงแล้วไม่มาเพิ่มแม่ง ไป200ไปมาดิ เอาดิมังกรเขียวมังกรแดงลงมาให้ตรงช่องดิโอ้โหมังกรน้ำเงินลงข้างบนดิครับน้อง อ๋อ ไปต่ออย่าไปหยุด มังกรเขียวมารอแล้วน้อง ฮึบต้องงั้น เอาวะ เอาแล้ววะดอกนี้วะ มีแวววะดอกนี้วะ มังกรมารอ2ตัวแล้วครับน้องๆหนูๆนี่ ก็มาดิครับ ยังไงดอกนี้ไปต่อไหม ไข่3สวย มังกรแดงออกแล้วจ้า จะเป็นมังกรทองไหมจะถึงไหม อุ้ย ไอ้โอ้ย ไอ้ฝัดเลย ขาดอีกแค่สักโอ้ ให้เข้าหน่อยก็ไม่ได้ อะไรครับเนี่ย โอ้ร้อนเลยดอกนี้หัวร้อนเลย ผมว่าไม่เข้าแล้วมั้งมันเนี่ย น่าจะแตกยากสมคำล่ำลือว่ะ ต้องงานดี ไปอีก ดอกนี้เราเป็นของพี่ มังกรได้ใช้ไหมไอ้น้องโอ้โห 6,000 ชื่ออะไรครับเนี่ย หุ้ย 6,000 เอาเรียบร้อยดอกนี้ต้องไปแล้วไม่ไปกูเลิก โอ้ว่าไม่ไปแล้วตรงนี้โอ้ขาด2ดู อ่าฮะ ไม่เข้าจริงเหรอวะ อีกแค่2นะเมื่อกี้เนี่ย ผมว่าผมพอดีกว่าวะเดี๋ยวปั่นเสร็จทิ้งก่อน เบ็ด20เข้าดีจังอะไอ้หนุ่ม เฮ้ย โอเคก็ตามนั้นครับ ก็ทุน 30,000 ได้กำไร 6,000 ผมว่าพอแล้วไม่เข้าไม่เป็นไรไว้คลิปหน้านะทำให้ดูใหม่แต่ว่าผมถือได้กำไรแล้วนะก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ฝากช่องตบเว็บแตกไว้ด้วยนะจ๊ะ สวัสดีครับ